อีกหนึ่งภาพที่ทำให้ผมต้องน้ำตาซึมในวันนี้นะครับนั่นก็คือภาพของ รูเบนเนเวส แล้วก็จาวกานเซโล ย้อนกลับไปประมาณตีสองเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ในเกมฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกระหว่างทีมอย่างฟลูมิเนนเซ่เจอกับอัลฮิลาน ก่อนเกมก็เป็นการยืนไว้อาลัยให้กับทางเดียโก้โชต้าที่เพิ่งจากเราไปนะครับ แต่แน่นอนครับผู้เล่นของโปรตุเกสทั้งรูเบนเนเวสและก็จาวกานเซโลทั้งคู่เป็นเพื่อนรักของโชต้า ในขณะที่ทั้งคู่กำลัง ยืนไว้อาลัยอยู่นะครับ น้ำตาของรูเบนเนเวสก็ไหลออกมาแบบตามภาพที่เห็นนะครับ แล้วก็รวมไปถึงทางจาวกานเซโล ไหลออกมาแบบชนิดที่ว่ามีเท่าไหร่ก็ออกมาทั้งหมดนะครับไม่มีกักแม้แต่นิดเดียวนะครับ ระหว่างที่เล่นไปก็ร้องไห้ไปเล่นไปก็ร้องไห้ไปนะครับก็โอ้โหแบบ มัน เห็นแล้วก็คือไม่ต้องบรรยายครับเห็นแล้วก็รู้ว่าเขาสองคนเสียใจ มากขนาดไหนครับคือเราเองก็ เสียใจ ระดับหนึ่งแต่ทั้งรูเบนเนเวสแล้วก็จาวกานเซโลเป็นเพื่อนรักเป็นเพื่อนสนิท คือผมยังโชคดีนะครับที่ชีวิตผมนะครับยัง ยังไม่เคยต้องสูญเสียเพื่อนรักไปอะครับก็คือยังอยู่ครบ โอ้แล้วแบบ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นก็คือแบบ มันมัน มันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้จริงๆนะแต่ว่าเห็นแล้วก็แบบโอ้แบบน้ำตาซึมแทนนะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ ในช่วง หลังเกมจบนะครับหลังเกมฟลูมิเนนเซ่กับอัลฮิลานจบ ทั้งรูเบนเนเวสแล้วก็จาวกานเซโล ทั้งคู่ก็ได้ทำในสิ่งที่เพื่อนรักเขาทำกันนะครับนั่นก็คือการ เดินทางไปทำพิธีส่งเพื่อนในครั้งสุดท้ายครับตามรูปที่เห็นครับนี่ครับทั้งจาวเนเวสแล้วก็จาวกานเซโล อ่าเป็นรูเบนเนเวสครับและนี่รูเบนเนเวสครับ โอ้โหแบบ ต้องเข้มแข็งขนาดไหนครับนี่ครับ ไปทำเพื่อเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ไปยกร่างไร้วิญญาณของเพื่อนยกโลงศพเพื่อทำพิธีกรรมทางศาสนานะครับ คือแบบ แสดงให้เห็นนะครับว่า พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่เพื่อนคนหนึ่งมันจะทำได้จนวินาทีสุดท้ายที่สามารถทำได้แล้วนะครับคือ โอ้โหมัน เห็นแล้วมัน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 ซาบซึ้งจริงๆนะผมเห็นแล้วแบบผมแล้ว ผมผมมักจะอินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแบบเพื่อนกันแล้วมัน อย่างเงี้ย ดากันเซโลก็ ร้องไห้ไม่หยุดนะครับ ก็ถือว่าเป็นภาพที่ เป็นอีกหนึ่งภาพที่ มันเศร้ามากๆนะในวันนี้มันเศร้ามากๆนะครับแต่อีกหนึ่งภาพก็ถือว่า ก็เป็นภาพที่สวยงามของเพื่อนรัก ที่ได้ทำ อะไร ให้กันเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ แล้วก็ รูเบนเนเวส ไอสิ่งที่เขา ได้เขียนไปใน โซเชียลส่วนตัวครับเขาเขียนไว้ดีมากๆนะครับ ข้อความที่เขาเขียนไว้นะครับเพื่อนรัก ไม่ว่านายจะอยู่ที่ไหน ฉันรู้ว่านายจะอ่านข้อความนี้ พวกเราไม่เคยเป็นคนชอบพูดอะไรซึ้งๆกันมากมายนัก บางทีในเวลานี้ ฉันเองก็รู้สึกเสียใจเล็กน้อยที่ไม่เคยพูดอะไรซึ้งๆกับนายออกมา แต่นายก็คงรู้ดีว่านายมีความหมายกับฉันแค่ไหน เหมือนกับที่ฉันรู้ดีว่าฉันมีความหมายกับนายยังไง มากกว่าคำว่าเพื่อนเราคือครอบครัว และมันจะไม่เปลี่ยนไปเพียงเพราะว่าตอนนี้ นายอาจจะเลือกเซ็นสัญญาฉบับใหม่ที่ไกลจากพวกเราสักหน่อย ตอนฉันเข้าไปแคมป์ทีมชาตินายก็ยังคงอยู่ข้างฉันเสมอ ไม่ว่าจะเป็นที่โต๊ะอาหารบนรถบัส หรือบนเครื่องบิน นายจะยังคงอยู่ตรงนั้นกับฉันเสมอเหมือนอย่างเคย เราจะยังคงหัวเราะไปด้วยกันวางแผนอนาคตด้วยกัน แบ่งปันชีวิตของเราต่อกันและกัน ฉันจะทำให้นายแน่ใจว่านายจะยังคงอยู่ใกล้ๆเสมอ และฉันสัญญาว่า จะดูแลคนของนายให้ดีที่สุด แม้นายจะอยู่ไกลแต่ฉันรู้ว่านายยังคงคิดถึงเรา และกำลังรอเราอยู่ ชีวิตพาเรามาให้เจอกันและมันไม่มีทางพรากเราจากกันได้อีก เราผ่านอะไรสวยงามมาด้วยกันมากมาย และเรายังมีอีกหลายอย่างที่ต้องไปให้ถึง ฉันรู้ว่าเราจะทำได้ ตั้งแต่วันนี้ไป นายจะลงสนามไปพร้อมกับฉัน และเราจะเดินไปด้วยกันบนเวทีที่เรารู้จักกันเป็นครั้งแรก เดียโก นายคือชูปาลีมอน ที่ฉันชอบที่สุด ฉันรักนายนะ โอ้โหครับ นี่คือข้อความที่ รูเบนเนเวส ได้เขียนถึงเพื่อนรัก อย่างดิโก้โชต้านะครับ โอ้แบบ เรายังโชคดีนะครับใครที่ยังไม่เคยเสียเพื่อนอะไรไปอะครับยังไงก็ ระหว่างที่ ยังมีชีวิต ใครที่มีเพื่อนรักแล้วขัดแย้งกัน หรือทะเลาะกันอะไรที่เราให้อภัยกันได้ ลดทิฐิของตัวเองได้ เดินเข้าไปขอโทษไม่ต้องไปสนใจหรอกครับว่าใครขอโทษใครก่อน กูขอโทษมึงว่ะกูอยู่ไม่ได้ว่ะถ้าเกิดกูไม่ได้คุยกับมึง ใครที่ยังมีโอกาสได้กลับมาคืนดีกับเพื่อนรักที่มีปัญหาขัดแย้งกัน ก็รีบทำครับ เหตุการณ์ของดิโก้โชต้ามัน มันก็สอนอะไรหลายๆอย่างให้กับชีวิตเหมือนกันนะครับว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆนะ ชีวิตวันนี้อาจจะมีความสุขวันหน้าก็อาจจะมีความเศร้า มันก็เป็น สิ่งที่ พร้อมจะเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับดังนั้นก็ต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้